5 เทคนิคมหัศจรรย์จำคำศัพท์ภาษาอังกฤษแบบรวดเร็วและเข้าใจ สวัสดีครับทุกคนผม Kable English และวันนี้เรามาในหัวข้อเรื่องการจำคำศัพท์ล้วนๆเลยคำศัพท์ภาษาอังกฤษ เพราะว่าผมเห็นเด็กนักเรียนหลายคน ถามผมมากๆว่าเราจะจำคำศัพท์ที่ดีต้องทำยังไง หรือว่าต้องจำแบบไหนถึงจะได้ประสิทธิภาพมากที่สุดอ่ะวันนี้จะมาบอก5เทคนิค เรามาดูกันทีละข้อครับ วิธีแรกคือวิธี put the word in context ก็คือการที่เราจำคำศัพท์ โดยการเราจำทั้งประโยค get ปะคือเราต้องจำเป็นทั้งประโยคภาษาอังกฤษนั้นๆเลยครับทุกคน เราจะได้ทั้งคำศัพท์ที่หลายตัว แล้วก็สามารถใช้ประโยคในชีวิตประจำวันนั้นๆได้ด้วย ตัวอย่างเช่น I wake up at 7 in the morning เราได้ทั้งคำว่า wake up ที่แปลว่าตื่นนอน แล้วก็ 7 in the morning ที่แปลว่า7โมงเช้าอะไรแบบนี้ คือการจำคำศัพท์แบบทั้งประโยคครับ วิธีที่ 2 คือ learn from real life situations ก็คือการเรียนจากสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน คำศัพท์ที่คุณเจอในชีวิตประจำวันคุณต้องรู้ แล้วเราจะรู้ได้เอง เพราะว่าเราใช้บ่อยไงครับ นี่คือข้อดีของ real life situation หรือว่าสถานการณ์จริงในชีวิตประจำวันครับ วิธีที่ 3 คือวิธี take it to the next level ก็คือการที่ยกระดับเราไปอีกระดับหนึ่ง คือโดยการที่ทุกคนจะต้องรู้คำศัพท์ของ antonym และ synonym เรามาดูอันแรกครับ antonym คือคำศัพท์ที่เป็นตรงข้ามกันนะทุกคน ความหมายตรงข้ามกัน มันจะทำให้เราจำได้ง่ายมากขึ้นนะ ถ้าเรารู้คำศัพท์คำว่า good ที่แปลว่าดี ตรงข้ามก็เป็นคำว่า bad ที่แปลว่าเลว โอเคป่ะ อันที่ 2 คือ synonym คือคำศัพท์ที่มีความหมายเหมือนกัน แต่ว่าภาษาอังกฤษได้หลายแบบ get ป่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า beautiful ก็แปลว่าสวยแหละ แต่ว่า gorgeous ก็แปลว่าสวยเหมือนกัน วิธีที่ 4 คือวิธีของ find the tools that work for you ก็คือหาอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับคุณ อุปกรณ์ในที่นี้คือสิ่งที่ช่วยให้คุณอำนวยตัวเอง ให้ตัวเองสะดวกมากขึ้นในการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ตัวอย่างเช่นเราไปติด post-it ตามสิ่งของต่างๆ ในบ้านให้เป็นภาษาอังกฤษ หรือเรามี flash card เป็นคำศัพท์ต่างๆ ให้เราดูดูเวลาจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษ อ่ะ แบบนี้ดีขึ้น วิธีที่ 5 วิธีสุดท้ายคือ repeat and repeat some more ก็คือการที่คุณจำแล้วก็ทำซ้ำไปเรื่อยๆ ในที่นี้คือทุกคนจะต้องกลับไปทบทวนคำศัพท์เก่าๆด้วยที่ตัวเองเรียนมา แต่ก็ไม่ต้องทบทวนซ้ำเหมือนคำศัพท์ปัจจุบันอะไรแบบนี้เราจะได้ไม่ลืม และนี่คือ 5 วิธีหรือ 5 เทคนิคที่จะทำให้คุณจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ดีมากขึ้น แบบเข้าใจและรวดเร็วนะครับทุกคน แต่อยากจะฝากทุกคนอีกอย่างหนึ่งว่าการจำคำศัพท์มันไม่ได้เน้นที่จำนวนว่าคุณจะต้องจำได้เยอะมากแค่ไหน แต่หัวใจสำคัญคือการที่คุณสามารถใช้คำแต่ละคำได้มากแค่ไหน ได้เข้าใจในการใช้มันลึกซึ้งมากแค่ไหนในแต่ละคำครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แชร์ไปให้ทุกคนที่คุณรักแชร์ไปให้คนที่รักคุณ เดี๋ยวเราจะเจอกันวิดีโอหน้า ถ้าสนใจคอร์สออนไลน์ของผม Line แอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ฝากทุกคนติดตามแพลตฟอร์มอื่น คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok แล้วเจอกันผม Kable English.